ครับวันนี้เอาคอ custom สองคอทำแตกลายงานะครับ อันนี้ขัดน้ำเสร็จแล้วแต่ให้ดูแตกลายงาดีกว่า อันนี้คอแรกคอ SRV เห็นไหมครับ ก็จะแตกแบบนี้นะครับ ชัดไหม คอแรก SRV นะครับ แตกหมดเลยนะครับแตกทั้งคอนะครับ อีกคอนึงเป็นคอคือ Black One John Mayer อันนี้จะแตกทีหน่อยเห็นไหม แตกทียับเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้ แตกรอบคอนะครับไม่ใช่แตกเฉพาะข้างหน้าครับ แต่นี่แตกเห็นไหม อันนี้งานทำคอแบบ original นะครับมีแตกลายงาด้วย แตกเยอะมากอันนี้ คอเป็นไอ้นี่ด้วยพอทดสอบ มันก็เลยทำให้แตกดูไม่ชัดนะครับ อันนี้ SRV เป็นคอธรรมดา พอทดสอบเหมือนกันแต่ลายตรงนี้จะไม่มี มันก็เลยชัด ชัดไหม โอเคงานก็จะประมาณนี้นะครับ